คำเตือน คลิปนี้มีสปอย ท่านที่ไม่อยากรู้เรื่องราวก่อนที่จะไปชมภาพยนตร์ดื่มด่ำด้วยตัวเอง กรุณาปิดไปก่อนนะครับ ไปดูแล้วค่อยมาดูคลิปนี้ สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพหรือ okfanclub.com นะครับ คลิปนี้ก็ได้เวลาที่เราจะคุยเรื่อง SLR กล้องติดตาย นำแสดงโดยนักแสดงนำที่เก่งมากทั้ง 4 คน นักแสดงวัยรุ่น 3 คนนะครับ ก็คือนนท์นนท์สองนนท์ แล้วก็เชอปราง ซึ่งเรารอคอยมานานมากแล้วที่เธอไม่ได้แสดงหนังมาตั้งแต่เรื่องเท่าที่พี่โอจำได้หนังใหญ่ก็คือเรื่อง Homestay คู่กับเจมส์ธีรดล เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนเราเพิ่งจะได้ดูเรื่องเทอม2สยองขวัญที่เจมส์เล่น แล้ว ตอนที่พี่โอทำคลิปพี่โอก็บอกว่าเราเคยดูเจมส์กับเชอปรางเล่นด้วยกันเนี่ยมันมีบทเลิฟซีนด้วยนะเป็นหนังตื่นเต้นระทึกขวัญหนังที่ออกแนวล้ำมากของ GDH ซึ่งสร้างจากเรื่องของญี่ปุ่นนะครับเรื่องนั้นสร้าง คือพลิกเรื่องราวพลิกความจำเจทั้งหลายของหนังไทยแล้วก็ได้รับความนิยมมาก เรื่องนี้ก็เช่นกันพี่ตอนนั้นพี่โอดูหนังเจมส์แล้วบอกว่าไม่ค่อยชอบตอนของเจมส์เลยในเทอม2สยองขวัญเราก็รอดูเชอปรางซึ่ง ตัวอย่างออกมาตัวอย่างแรกเนี่ยก็สร้างความฉงนงงงวยให้กับทุกคนคือ แค่ที่นักแสดงแต่ละคนออกมาบอกว่าชอบถ่ายรูปด้วยกล้องนี้แล้วก็มีตัดภาพเหมือนกับมีวิญญาณโผล่มาในภาพถ่ายอะไรประมาณนี้แล้วก็บอกว่ากล้องที่เลือกใช้คือกล้อง SLR แต่ตัวอย่างนั้นก็ออกมาได้แค่ 2-3 วันไม่กี่วัน ก็ยกเลิกไปเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะ คนดูแล้วงง ดูแล้วทำให้เข้าใจทิศทางของหนังผิดอะไรประมาณนี้ ไม่กระตุ้นความสนใจอย่างที่ว่า หมายถึงตัวพี่โอในฐานะคนดูเองพี่โอรู้สึกเองนะครับคลิปนี้พี่โอไม่ได้พูดในลักษณะของการเป็นนักวิจารณ์ที่จะมาวิเคราะห์ เทคนิคทักษะหรืออะไรต่างๆในการทำภาพยนตร์ซึ่งเราก็ยอมรับว่าเราไม่ได้มีความรู้ตรงนั้นเราคุยในฐานะคนดูด้วยกันว่าชอบหรือไม่ชอบหนังเรื่องนี้อย่างไรนะครับใครที่เป็นนักวิจารณ์หรือว่าต้องการ คำศัพท์ต้องการ คำอธิบายแบบนักวิจารณ์นี่ก็ไปดูที่ช่องอื่นได้ที่เขามีคนเก่งๆเยอะเลยครับ เริ่มตั้งแต่ชื่อเรื่องเลย SLR เนี่ยคือพี่โอก็ไม่รู้เจตนาแล้วว่า ตั้งชื่อด้วยตัวย่อนี้ เพราะอะไร เป็นลักษณะของกล้องเป็นวิธีการถ่ายทำอะไรของกล้องคือเกี่ยวอะไรกับกล้องก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ไม่มีความรู้เรื่องกล้องเหมือนกัน แต่ว่าทำไมถึงใช้ชื่อนี้ครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่อยากให้มีผู้รู้มาอธิบายว่ามันสามารถใช้ชื่ออื่นได้หรือไม่ หรืออาจจะทำให้เรียกง่ายก็ได้นะ แต่ชื่อภาษาไทยเนี่ย ชื่อที่คำเป็นคำขยายเนี่ยพี่โอชอบอยู่แล้ว กล้องติดตาย เอาพี่โอพูดคำนี้ก็พอ กล้องพูดชื่อนี้แล้วกันนะครับ กล้องติดตาย คือฟังแล้วมันได้ความหมายแล้วมันก็เข้ากับเนื้อเรื่อง แล้วฟังง่ายจำง่ายด้วย กล้องที่ว่านั่นก็คือกล้องตัวนี้ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออกอ่านยากมาก สะกดด้วยตัว Z X S แบบ ไม่รู้เลย มันเป็นกล้องที่อาจารย์ให้กับนักศึกษาไว้เพื่อทำงานสุดท้ายก่อนที่จะจบ แล้วก็เพื่อให้ได้เกียรตินิยม แล้วก็มี ไปได้ไปเรียนต่อที่นิวยอร์ก มีชื่อเสียง มีอนาคต ครับ อาจารย์คนนั้นก็คืออาจารย์อ้นนพพันธ์บุญใหญ่นะครับ นักแสดงที่หลักๆแล้วมี4คน พี่โอคุยถึงเรื่องนี้ช้า เพราะว่า หนังที่เข้าสัปดาห์ที่แล้ววันพฤหัสบดีที่ 21 มีน้อยมาก มีแค่ The Lost City ผจญภัยนครสาบสูญคุยไปแล้วนะครับ คุยแต่แรกเลย แล้วก็เรื่องนี้แล้วก็ Godfather ภาค 3 ซึ่งฉายจำกัดโรงอาจจะทำคลิปรีวิวหรือไม่ก็ได้นะครับ แล้ว อีกเหตุหนึ่ง ก็คือนอกจากหนังน้อยแล้วเนี่ย อีกเหตุหนึ่งก็คือพี่โอจำเป็นจะต้อง พูดว่า ไม่ชอบเรื่องนี้อย่างไร แล้วพอบอกไม่ชอบเนี่ย จะอธิบายว่าไม่ชอบอย่างไร มันก็ต้องอ้างอิงถึงเนื้อเรื่อง เมื่อต้องอ้างอิงถึงเนื้อเรื่อง มันก็เท่ากับว่าคลิปนี้จะต้องเป็นการสปอย ต้องมีการสปอยเนื้อเรื่องหรือจุดสำคัญของเรื่องที่ทำให้เราไม่ชอบ ก็ เลยทำคลิปช้าหน่อย เพราะว่าคนที่ชอบ คนที่อยากดู เขาก็จะดูกันไปเรียบร้อยแล้วในวันแรกๆ นี่เป็นการฉายวันที่ เกือบจะครบสัปดาห์ของเรื่องนี้แล้วนะครับ ใครที่ไปดูมาแล้วก็คงจะมาดูคลิปนี้แล้วก็เอามาคุยกันได้ว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างไร ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูก็ เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วไปดูแล้วค่อยเอามาคุยกัน สิ่งที่พี่โอ ไม่ชอบ เริ่มตั้งแต่ จริงๆก่อนที่จะได้ดูเรื่องนี้มันมีคลิป YouTube เด้งขึ้นฟีดมาบอกว่าหนังเรื่องนี้ไม่ใช่หนังผี พอไม่ใช่หนัง พอรู้ปุ๊บ อ้าว มันความรู้สึกที่เราอยากจะไปเจออะไรด้วยตัวเองในหนังเนี่ย มันก็ เหมือนกับแผ่วลงไปเยอะ แล้วพอดูแล้ว แต่ในขณะที่กำลังดูเนี่ย พี่โอสนุกกับการแสดงของทั้ง3 สนุกกับเนื้อเรื่อง การแสดงของทั้ง4 แล้วก็เนื้อเรื่องมาก และแถมเรื่องนี้นอกจากจะมีเชอปราง ซึ่งเป็นขวัญใจหลายคนแล้วเนี่ย ยังมีเพื่อนสมัยที่พี่โอเคย เป็นนักแสดงละครเวที ร่วมแสดงอีก2คน คือพี่สุนนท์เล่นเป็นอากู แล้วก็พี่ฟ้าเล่นเป็นพ่อค้าผัดไทยนะครับ ซึ่งพี่โอดูแล้วพี่โอก็ ปลื้มใจอ่ะที่เห็นคนที่รู้จักของเรามาร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วยแถมแสดงคู่กับ ดาวรุ่งไอดอลขวัญใจของเราด้วยนะครับแล้วเมื่อมีคนสำคัญมากขนาดนี้พี่โอจะทำคลิปบอกว่า ไม่ดีไม่ชอบมันก็ยังไงอยู่ ตั้งใจว่าจะไม่ทำแล้วเพราะว่าบทสรุปของหนังเป็นบทสรุปที่พี่โอไม่ชอบเลย พี่โอชอบเรื่องนี้ตั้งแต่แรกว่ามันแปลกดี ชอบการแสดงของแต่ละคนว่ามันมีพัฒนาการมันมีความลึก แต่พอ ถึงตอนท้ายตอนพี่โอออกมาจากโรงนะคุยกับน้องๆหลายคนเขาบอกว่าไม่ชอบตั้งแต่มีสัตว์ประหลาดโผล่มาไอ้สัตว์ประหลาดเนี่ยเรารู้เราเห็นละว่า มันมีในตัวอย่างนะครับหนังในตัวอย่างตัดมาค่อนข้างหลอก ก็คือเวลาถ่ายรูปมันจะมีผีมีวิญญาณติดมามีอะไรโผล่มาในกล้องซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่พี่โอว่ามันไม่ใช่เรื่องจำเป็นแล้วในหนังดูเหมือนก็ว่าจะถูกตัดออกด้วยไอ้ที่วิญญาณปรากฏในภาพถ่าย แล้ว น้องๆเขาไม่ชอบว่ามันเป็นหนังสัตว์ประหลาด แต่พี่โอในใจตอนนั้นน่ะตอนที่ดูแล้วยังไม่รู้เนี่ย คิดว่ามันเป็นหนังมนุษย์ต่างดาวซึ่งถ้ามันเป็นหนังมนุษย์ต่างดาวพี่โอจะชอบมากมันมีตาสีดำมีคือเหมือนจะดึงคนไปเป็นอาหารไปเป็นพลังงานอะไรก็แล้วแต่โอ้โหถ้าเป็นขนาดนั้นนะมันจะเป็นสยองขวัญเกรด B ที่ดีมาก เรื่องนี้ที่จริงมันก็คล้ายกับหนังสยองขวัญเกรด B ทั้งหลายไอ้เกรด B นี่มันไม่ใช่การดูถูกนะมันเป็นการแสดงให้เห็นถึงว่าอาจจะมีทุนสร้างต่ำมีรายละเอียดที่ค่อนข้างจำกัดแต่เนื้อเรื่องของหนังเกรด B หลายๆเรื่องมันก็สนุกเป็นที่ประทับใจหลายๆเรื่องเราให้10เต็มก็มีนะครับเรื่องนี้ก็เหมือนหนังสยองขวัญเกรด B ดีๆของฝรั่งของจีนญี่ปุ่นเกาหลี แต่น่าเสียดาย ที่จริงถ้าเรื่องนี้ ทำด้วยตรา GDH คนอาจจะชอบมากกว่านี้ก็ได้อาจจะ ก็เรื่องยี่ห้อก็น่าเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร M Picture เขาก็ทำดีอยู่แล้วแหละพี่โอมีโปสเตอร์2แบบ คือแบบนี้กับแบบนี้นะครับมีอยู่หลายใบใครสนใจก็แนะนำติดต่อเข้ามาได้ไว้เก็บสะสมไปแปะหัวนอนนะครับ สิ่งที่ไม่ชอบอย่างแรกก็คือการตายของแต่ละคน การตายของแต่ละคนนึงมีคนตายทั้งหมด6คน มัน มีการฆ่าตัวตาย3คนอยู่ด้วยการฆ่าตัวตาย2คน ฆ่ากันเองอีกคนนึง ผูกคอตายเหมือนจะโดนปีศาจฆ่าซึ่ง มันเป็นข้อสงสัยว่า คนพิการไม่มีขาไปผูกคอตายกับพัดลมบนเพดานได้อย่างไรตรงนี้มันตลกตั้งแต่แรกแล้วที่ว่าหลังจากการตายไม่มีใครสงสัยเลยว่า มันเป็นการตายที่ผิดปกติแล้วก็มีนนท์เนี่ย พูดว่าเอ้ยมันแปลกนะเขาพิการ เอ๊ะ คือตัวคนดูเองเห็นก็มันแปลกตั้งแต่แรกแล้วว่ามันชัดขนาดนั้นทำไมคนอื่นถึงไม่สงสัยกัน นี่ก็เป็นรายละเอียดที่แปลกประหลาด แล้วก็การฆ่าคนที่ไม่เหมือนกันถ้ามันเป็นปีศาจตัวเดียวกัน มันทำไมถึงเป็นอย่างนั้น และ บทสรุปที่แย่ที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ พระเอกเนี่ย แรกๆเขาก็ไม่ได้อยากฆ่าใครแต่พอมาเจอคนที่เขาไม่ชอบ เขาตั้งใจที่จะใช้กล้องเพื่อฆ่าคนเหล่านั้น3คนน่ะ ด้วยเจตนาด้วยความมีสติสัมปชัญญะถึงแม้จะถูกควบคุมถูกโน้มน้าวด้วยพลังปีศาจก็แล้วแต่ แต่พระเอกก็มีสติ และตั้งใจที่จะฆ่า ดังนั้น ตอนจบ ที่หลังจาก Last Boss โผล่ออกมาไอ้ Last Boss เนี่ยก็ไม่เหมือนกับ มันดูไม่มีพลังอำนาจพอที่จะเป็น Last Boss หรือปีศาจ ที่ยิ่งใหญ่มันเหมือนเป็นสัตว์ประหลาด <laughs> ดูมันกระจอกอะดูเป็นสัตว์ประหลาดในไอ้มดแดงในอุลตร้าแมนนะครับมันดู เหมือนพวก หมาจรจัดธรรมดาบน หมาต่างดาวว่าอย่างนั้นน่ะ ไม่มีสง่าราศีเอาซะเลยซึ่งถ้าคนตั้งใจจะมาดูหนังสัตว์ประหลาดเขาก็รอดูไลโอกับเรื่องบึงกาฬ กลายเป็นว่าปีนี้มีหนังสัตว์ประหลาด3เรื่องตกลงเรื่องนี้ที่เราถูกเปิดเผยว่ามันไม่ใช่หนังผีเพราะมันไม่ใช่ผีตอนนี้เขาแยกผีกับปีศาจต่างกันแล้วนะผีก็คือวิญญาณคนทั่วไปแต่เนี่ยมาเป็นปีศาจในคัมภีร์แล้วอาจารย์ของ เพื่อนคนนี้ของนนท์เนี่ยที่ ก็น่าจะมีบทบาทมากกว่านี้แล้วพวกของขลังเนี่ย มันก็น่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้ไม่ใช่ว่าวางเฉยๆแล้วก็ดูดวิญญาณเข้ามาได้น่าจะมีแบบโอ้ถือปล่อยแสงฟู่แบบ ให้มัน เพิ่มความแอคชั่นให้มันสนุกไปเลย แต่เรื่องนี้มันง่ายไปทุกอย่างนี่ โอ้โหกดดันยากหมดแล้วอยู่ดีๆ ปีศาจทั้งหมดก็ถูก ลูกน้องปีศาจดีกว่าลูกน้องปีศาจทั้งหมดก็ถูกดูดวิญญาณได้โดยง่าย ตรงนี้ก็เสียอารมณ์ไปทีอีกทีละ อีกทีที่สุดท้ายก็คือ อาจารย์ซึ่งเปรียบเสมือนมนุษย์ต่างดาวหรือว่าเป็น last boss ที่ตามความเข้าใจของเราซึ่งปรากฏว่าอาจารย์ไม่ใช่อาจารย์ก็เป็นเพียงลูกน้องคนหนึ่ง อาจารย์เองเป็นพวกของปีศาจนั้นอยู่แล้วอาจารย์ก็ไม่ควรจะตายด้วยอำนาจของปีศาจทั้งๆที่ตอนแรกอาจารย์ก็เป็นคนท้าทายให้ถ่ายรูปด้วยซ้ำ แสดงว่าตัวเองถ่ายแล้วไม่เป็นไร แต่กับ เอ้าตอนท้ายเอ้าทำไมตัวเอง คือเป็นพวกเดียวกันถูกถ่ายก็ได้ด้วยเหรอน่ะพี่โอว่าอาจารย์ควรจะอยู่เป็น last boss มากกว่าตัวสัตว์ประหลาดตัวนั้น ตรงนี้ ก็ผิดคาดของเรา คือเราดูหนังสนุกมันจนถึงเกือบจบมาตลอดเลย แต่ตั้งแต่สัตว์ประหลาดโผล่มาเป็นต้นมาเนี่ย หลายคนบอกว่า น้องที่ดูด้วยกัน <laughs> หนูเดินออก น้องที่เขาไปดูนะครับ บอกหนูเดินออกจากโรงเลย หนูไม่ชอบ ก็ ตอนพี่โอออกมาบอกเพื่อนๆน้องๆหลายคน พี่โอโอ้ยพี่โอชอบเรื่องนี้นะ น้องบางคนก็บอกเหรอ